ได้แค่กด
ลักกี้ สวัสดีจ้า ลักกี
มันต้องมันต้องเป็น
้ ลักกี้
โอ้ทำอะไรยากนะ
อืมอืม
อ๋อมันให้เรา
อืม อืม อืม
ให้อนุญาตอย่างนี้เหรอ
เอ๊ะค่อยๆลูกอืม
เราไม่รู้มันมีไลน์
อืม อืม
นี่มันแอปทั้งหมดเลยมั้งเนี่ย แต่แอปทั้งหมดมันต้องมีไลน์
หนูว่ามันน่าจะเปลี่ยนแบบนี้แน่เลยให้เข้าถึงไลน์ที่ลองเมื่อกี้
อนุญาตแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ไลน์เจอไลน์
ก่อนนะเดี๋ยวให้กินอีกนะ
ปฏิเสธด้วยเอ้ย ไม่ให้ถึง เนี่ยปฏิเสธ
ก่อนนะ
ก็ว่าอยู่
เดี๋ยวให้กินใหม่นะลูกนะ
ตึ้ง
อืมผลไม้กินไหมล่ะ อืม
ได้
ผลไม้ก็ไม่กินอ่ะเนาะ
คือยอมรับ
นี่อะไรอ่ะ
ไม่มันนี่มันคืออะไร ข้อความมันบอกให้อะไรทำสัญลักษณ์ว่าอ่านเนี่ยผมกดลองดูว่า
โอเคนะ นะเจอกันใหม่นะอืม
มันไม่หายเว้ย
อืม
เอส เอ็ม เอส
ปอกคอสวยเชียวอืม
ทีนี้มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยไม่ไม่หายผมพยายามกดลบมันไม่ออกเว้ย
จะได้นะ ไม่กินนะ
ปิดแล้วไปแล้วพี่
อ๋อมันมันต้องการให้พี่ให้พี่เขาอ่าน แต่พี่ไม่ยอมอ่านหรือเปล่า